สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับ ก็ อยากได้พรสวรรค์ด้วยว่ะเกียร์ก็อยากได้นะครับซึ่งวันนี้รีวิวไปแล้วครับรูโดไฮเปอร์แม็กบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะผมว่ามันช่วยทีมได้เยอะอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ขาดประมาณ damage น้ำนี้นะยิ่งมีรถต้านเอาไปตีบอสหอคอยผมว่าค่อนข้างจะเจ๋งไปดูคลิปได้เลยนะครับก็ว่ากันตรงๆ Ranger ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าไม่มีไม่ได้แต่ตัวไม่ได้แย่ตัวไม่กังครับตัวไม่โบตัวไม่ไก่ครับถือว่าใช้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเกียร์อาจจะไม่ต้องแบบตึงมากอะไรขนาดนั้นนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว อ่านะครับส่วน Engine Review พรุ่งนี้ยังไม่ได้ทดสอบอะไรมากมายตอนนี้คือเอาไปทดสอบตั้งรับนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็เลยอยากจะได้เกียร์มาเสริมความโหดนะครับให้กับตัวของรูโดนะครับแล้วก็พรสวรรค์แต่อยากได้พรสวรรค์ก่อน <laughs> อยากจะรู้ว่าถ้าพรสวรรค์เนี่ยตรงนี้นะอาที่เพื่อนๆบอกเข้ามาว่าให้คำนวณแบบนี้พี่ตำแหน่งบรรจุสองร้อยแปดสิบใช่ไหมหักไปเจ็ดสิบเปอร์ก็จะเหลือแปดสิบสี่เอาสองร้อยแปดสิบหักแปดสิบสี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกดังนั้นเนี่ย Ranger ในตำแหน่งหนึ่งร้อยเก้าสิบหกจะตี skill นะครับทั้ง damage skill ทั้งอะไรต่างๆโดย skill เนี่ย ไม่มีผลก็เลยไม่รู้ว่าเวอร์ขนาดนั้นไหมถ้ามันเวอร์ขนาดนั้นเนี่ย ตัวนี้จะกลายเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะโดยพรสวรรค์นะครับกลายเป็นว่าเอ่อ engine ดู ดูใช้ยากตรงที่ว่ามันช้าแค่นั้นเองอันเดี๋ยววันนี้ลองจัด Ranger เกียร์กันดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate นะก็ตู้แทรกมาแล้วชอบตู้ไหนจัดตู้นั้นครับส่วนตู้คู่เทพนะก็รอดูใจครับผมคิดว่าอย่างน้อยน่าจะมีสักสอง รอบนะในสองตู้คู่เทพนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะใครพร้อมอยากจัดเลยเออชอบตู้ไหนจัดตู้นั้นนะจัด Ranger เกมแพ็คแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับเติมผูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คนั่นจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วน Android อ่ะเป็นแพ็คหลักๆที่อ่าเราเติมเงินนะมันจำเป็นจะต้องเล่น Android ต้องเติมนะครับก็ Ranger Pass การ Ranger พิเศษอ่านะครับก็รีบทักแชทไปแจ้งแพ็คระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงแล้วเติม LINE Idle Ranger อ่าฝั่งนั้นเป็นคนจนเทพสองนะสนใจไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger เก็บให้แก้มแจ่มจากร้าน Lungyut Channel นะครับ อ่ะมาครับก็จะเป็นเดือนที่พอมันเปิดได้ Ranger แล้วก็แน่นอนครับ <laughs> แอบหวังว่าจะได้พรสวรรค์นะดูดิว่าจะเหลืออะไรไว้ให้ ได้ดองหรือเปล่าครับเพราะว่าเดือนหน้าก็ ที่คาดหวังนะคือคือเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรมากลางเดือนผมเชื่อว่ามีแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะรอติดตามกันแล้วกันนะเออนะครับก็ลองวางวางแผนดูนะครับ สำหรับ ไอ ดี แบบจ้างใหม่ๆไม่มีตัวเลยเลยผมว่าก็ อันนี้กิลครับโอเคครับในส่วนของทัมเบิลน่ะมันยังทำได้อยู่นะรอบนี้ผมทำได้สาม ไอ ดี จากทั้งหมดสิบสอง ไอ ดี นะครับ อ่ะตั๋วมีเท่าไหร่ ยี่สิบสามมาซื้อเพิ่มอีกนิดนึงครับอ่ะเดี๋ยวจัด Ranger ไม่อยาก ก็ไม่อยากใช้ ruby อ่ะ ruby ก็อยากจะไป ซื้อกงซื้อเกียร์บ้างป่ะ อ่ะผมเอาตั๋วเปิด Ranger แล้วกันนะครับมาดูซิว่าจะได้เฮไหมจริงๆอยากจะเปิดด้วย ruby นั่นแหละนะ อ่ะผมต้องการจัดลูโดก่อนครับ โอเคลูโดห้ารอบ พันแปดจะเปิดยังไงดีวะที่แบบว่าอยากจะได้พรสวรรค์ด้วย นะครับแล้วก็ ก็พรสวรรค์แหละจะไปอะไร นะครับคือเกียร์ก็อยากได้อ่ะ จริงๆรอบไปแล้วก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดได้เจาะนะครับ เพราะว่าพอมาแบบนี้เกมก็เริ่มจะไวว่องไวมากขึ้นครับคือถ้ารูโดนะมีดาบราชานะครับมีเกียร์เจาะ นะครับโอ้โหบันเทิงครับ แล้วมีอัพธาตุอีกนะครับ อ่าเกียร์ของเกมนะผ้าพันคอสิบปีครึ่งครับ ใครมาทันก็ อย่างน้อยก็ไปเรียกอัพธาตุก็ได้ครับหรือจะไปลดลงลดแร่นะหรือจะไปเติมหลบต้านให้มันครบครบร้อยนะครับก็โอเคนะ อ่าเดี๋ยวไปดูรีวิวก่อน ผมนี่เลยเอา ไอ ดี นี้มาจัดเลยแล้วก็ไม่ออกด้วยอะไรวะ เออผมเข้าเกมมาเป็น Engine เก้าดาวนะ หวังว่าจะออก รูโดกับ Engine ซะหน่อย ถ้าผมจัด ตู้ละสามร้อยเอามาลองดูแล้วกันเอามาผมจัดตู้ละสามร้อยแล้วกัน เป็นหกร้อยใช่ไหมเหลือพันสอง พันสองเปิดเกียร์ไปหกรอบไป โอเค ใจอยากได้พรสวรรค์มากกว่าครับ จะได้รีวิวชัดๆนะอามาหน่อยดิรูโด อืม โดนตำเลยครับโอ้โหกบอยากตบกระบาลเลยครับเอากบนี่ ตบกระบาลเตรียมโอ้โหวันเจ็ดล้วนนะ โอ้โหเคเลย เฮ้ยเจ็ดล้วนจริงๆว่ะโอ้โหนี่ไงบอกจะตบกระบาลเขา ตายเลยครับ มาตู้นี้ก็ได้นะเอนจินครับ เออหรือผมต้อง รีเกมไว้ ตอนที่เปิดได้ผมได้จากรูโดเก้าดาวทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คือลองมาเป็นเอนจินดูบ้าง โอ้เดี๋ยวรีเกมดีกว่าเว้ย อยากได้ Ranger อะใจอะใจมันเทไปที่ Ranger อะ โอ้โหอ่ะขอรีเกมหน่อย อ่ะมารีเกมหนึ่งรอบดูซิจะได้ผลไหม <laughs> นะครับรีเกมเพื่อที่จะเปิด Ranger วนอีกอย่างละรอบ อ่ะมาพันสองเว้ยเอาไม่เป็นไรหย่อนไปหกร้อยแล้วเปิดเกียร์หกร้อยแล้วกันคือประเด็นนะผมไม่ค่อย ไม่ค่อยไว้ใจกับการเปิดเกียร์เท่าไหร่แหละ เพราะว่าผมมีโดนเจ็ดเยอะแล้วนะครับไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะ แต่ว่าอยากได้แปดดาวนะครับ อ่ะขอ Ranger ก่อนอ่ะตู้ละสามร้อยไป เดือนนี้อาจจะถึงการันตีนะคิดว่าน่าจะถึงการันตี หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเกมจะแจกอะไรอีกขนาดไหนครับมอ เข้าเกมแล้วโอ้ยังหน้ากลมโคนี่อยู่เลยโอ้โห กลมบาวโอ้โหมง อัปลักษณ์โอ้โห บาวเทพยุทธอืม โอ้โห เยส ไม่รู้จะร้องภาษาอะไร รอบสุดท้ายไม่ได้ช่างมัน เราอุตส่าห์มาขอพรแล้วนะ เกมให้พรผมด้วยผมจะช่วยอวยตัวคู่เทพ เอาพรมา เอามาโอ้โหมันให้แต่ตัวแบบนี้ไม่รีวิวให้มันไหม โอ้ยเดี๋ยวผมรีวิวตรงๆนะโอ้โหรีอาอะไรมันจะมาทุกร่างเลยใช่ไหม โอ้โหทุเรศ ทุเรศโคตร ทุโรศเคทุเรศโคตรเอามาครับเกียร์อีกสามรอบ มันไม่ให้แล้ว อ่ะเกียร์ตู้แทรกมาแล้วนะ อันนี้เป็นอะไรนะ อ๋อเกียร์แสงกับไฟใช่ไหม อ่ะผมว่าวันนี้แล้วกัน อ่ะมาเสื้อไปใส่เอนจินแล้วกันโอเค จัดให้เอนจินหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้จะได้มีเกียร์ดีๆไปรีวิว ส่วนลูโดนะใครมีพรนะครับอ่า Hyper Max พอก็ได้นะ Hyper Max บวกพรหนึ่งครับ ขอมีเกียร์โดนเป็นหลักพอครับเดี๋ยวยืมรีวิวหน่อยนะ อยากจะรู้ว่ามันมีโอ้โหก็ปีวางถลุย ไปสามรอบเพื่อน เปิดอันนี้สองรอบแล้วกันอีกตู้หนึ่งรอบหนึ่ง เพราะว่าได้เกียร์แสงมาก็ เอาไปใส่บาวล็อก เนี่ย คือมันก็ยังให้แบบว่า ของทุเรศทุลัง จะรั่วกับเกมเลยว่ะ เออ หมดตลอดครับ เกียร์ก็ไม่ได้เสริม Ranger ก็ไม่ได้พร คือผมว่า Ranger มันจะโหดขึ้นเมื่อมีพรนะ ถ้าพรเป็นไปอย่างที่คิดนะว่ามันโกงนะ โอ้โห เด้าเด้าเน่าเลย เน่าเละเทะเลยอะ Ranger สี่สิบสองครั้ง ยาวนานจริงๆอ่ะก็ไม่ได้เลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ พี วี พี เดี๋ยวลองนำไปเล่นให้ดูนะอ่าเผื่อใครแบบอยากจะลองดูนะครับว่าเกมเล่นเองครับ เอาไปช่วยทีมได้ขนาดไหนนะครับ คือเอาตรงๆนะ จริงๆก็ยังต้องพึ่งตัวหลักอยู่เป็นหลักแหละนะครับ แล้วตัวพวกนี้ก็ค่อยเอามาเสริมนะ ผมมองถึงความสามารถเนี่ยดูนะ ดูนะครับ ไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นลูโดหรือเอนจินนะ แต่เนี่ยผมให้ดูนะครับว่าในส่วนของความสามารถเนี่ยผมว่ามันช่วยเยอะนะครับ และยิ่งผมมีตัวบาวแง่งขิงมาช่วย combo ด้วยนะ ผมว่ามันน่าจะโอเคขึ้นนะครับ นี่เนี่ยคือความสามารถสุ่มติด ห้าสิบเปอร์นะ ทั้งลูโดทั้งเอนจินนะครับ ลูโดจะเป็นใบพลังนะครับ เอนจินจะเป็น stun ไหวพริบ อ่า จริงๆเบื้องต้นนะผมว่าดูเอนจินดูดีนะครับ แต่พอใช้จริงมันด้วย skill นะ ออกยากปุ๊บทดสอบแล้วผมว่ายากเลย มันต้องพึ่งกับทีมเยอะมากนะครับ ตัวเอนจิน แต่เดี๋ยวรีวิวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวลองเล่นกันที่ Master สามดูนะครับ อ่ะมาทีมนี้ไม่มีไม้ ลองดูซิ อ่ะมารูดวนครับ ไม่มีไม้จะมีใครเอารูโดลงไหม เซ็งครับ ไม่ได้พรสวรรค์นะ เดี๋ยวนี้ผมคงใส่หมดนะ คือมาถึงปาก อยู่ปากถ้ำแล้วอะ อยู่ปากถ้ำแล้วเข้าไปเอาเสือให้ได้ละ เออ ดูว่าจะหมดตูดก่อนเสือจะมาหรือเปล่า จะได้เสือลูกเสือหรือเปล่านะ เออ ครับ อุตส่าห์เปิดได้ไวมากรอบนี้ครับ คือต้องการพอลูโดเป็นหลักครับ ผมอยากจะรู้นะครับว่ามันจะ ช่วยได้ขนาดไหนนะครับ เนี่ยดูดิ เล่นง่ายขึ้นจริงนะ เฮ้ย skill อะไรวะ เดี๋ยวก่อนดิ เอ๊ะ เมื่อกี้ skill อะไรวะ เหมือนมันเหวี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ดูนะว่ากดหน้าป้อมแล้วทำอะไรเขาไม่ได้นะ และดูนะ บาวเขาเก้าดาวนะครับ เนี่ยผมเอามาใบ้พลังนะ อย่างที่บอกนะครับว่าผมว่ามันน่าจะน่าจะช่วยได้อยู่นะครับ เพราะว่าพลังตอนนี้ก็น่าจะเจออยู่เรื่อยๆนะครับ เจอบาวช้างเจอคุณกินนะครับ เจอตัวอะไรอีกอะ แง่งขิงครับ อ่ะทีมนี้มีไม้เราหนีก่อน เราจะหนีทีมมีไม้ก่อนนะอ่ะทีมนี้โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมลองดู อ่ะอยากรู้เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบทีมสุดท้ายครับว่า เขาใช้ engine ในมาร์สามอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ใส่โดรนด้วยนะ อ่ะดูครับว่าเขาจะได้มาช่วยทีมมากแค่ไหนนะครับ ก็ไม่น่ารอดไหมนะ อ่านะนี่ผมใช้คอมโบกระเด็นด้วยอ่ะ เนี่ยก็กระเด็นครับ <laughs> แล้วดันดันมาเป็นไหวพริบด้วยนะ สงสารเอนจินเลยนะ คือจริงๆเนี่ยเอนจินผมว่าโหดนะครับถ้ามันเดินไวแล้วมันไล่เวท skill ได้ไวกว่านี้นะ เออแล้วพอเกมทำแบบนี้ปุ๊บอะมันเลยกลายเป็นว่าถ้ามันเหลือน้อยตัวหรือว่าอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้มัน ไม่น่าจะช่วยเหลืออะไรใครได้ครับไม่น่าไหวครับ ต้องต้องแบบเป็นเกมบุกแล้วแบบว่าเอาไปช่วยเสริมให้มันกดสนิทอ่ะ อ่านะเพราะว่ามันก็ช่วยสตันว่องไวในความสามารถนะครับแล้วก็ อ่าสตันนี่แหละในความสามารถซะเยอะเลยนะครับ โอ้โหนี่ทีมป่วนเลยนี่ว่า yes เราโดนทีมป่วนซะแล้วเพื่อน จะรอดไหม จะรอดไหมโอ้โหดูนะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราลองไปจัดทีมแบบนี้เล่นดูบ้าง นะครับตัว damage แบบว่าหลักๆคือเอาแค่แบบพวกบอสมงบอสมืดเลยนะ เออร้อนเต็มเลยครับแล้วเนี่ยแล้วดูนะแล้วเราใช้ว่องไวเต็มทีมเลยมันก็มีผลนะสิครับอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ เออเผื่อเพื่อนๆจะโอ้โหแม่งเก้าแม็ก เก้าแม็กเกียร์ตึงจัดหมดเลยอ่ะโอ้โหตีมันไปได้ยังไงวะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ อ่ะก็โอเคแหละนะครับอ่ะก็ไปดูคลิปแล้วกันนะ ดูโดนะครับรีวิวไปแล้วนะครับว่าใช้งานเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิว engine กันนะครับดูว่าแบบมันน่าสนใจขนาดไหนนะครับเอาวันนี้เปิดกาชาไม่สำเร็จอ่ะอยากได้พรนะอยากได้พรมากๆครับเกียร์ก็อยากได้มาเสริมนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะขอได้ Ranger Gear Pack ตามที่ต้องการครับอยากจัด Ranger Gear Pack นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby Pack Ruby คูณสองแพ็คตั้งจากร้านลุงฝั่งร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับส่วน Android ครับ Ranger Pass การ Ranger พิเศษอ่าแล้วก็แพ็คหลักๆอ่ะนะครับที่เกี่ยวกับ Ruby นะต้องเติมที่ร้านลุงเลยนะครับแจ้งแพ็คกับระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมเพิ่มจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อ่ะฝั่งนั้นโคโรโบคนชนเทพสองนะครับสนใจก็ไปจัดกันได้ครับขอได้ Ranger Gear Pack จำจากร้าน Lungyut Channel นะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ